อ่า ครับผมทยอยกันนะครับ
หลังจากนั้นนะครับปักธูปแล้วก็ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานนะครับบริเวณหน้าหน้าบนพิธีนะครับเพื่อที่จะได้โปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับเพื่อความอุดมสมบูรณ์ความร่มเย็นเป็นสุขความรุ่งเรืองของเราทุกคนนะครับตลอดจนท่านเจ้าภาพนะครับในวันนี้
ครับ ครับ ครับผม การเรียนเชิญครับท่านดรไกรเสริมนะครับโตทับเที่ยงนะครับ ที่ปรึกษานะครับรัฐมนตรีประจำกระทรวงดิจิทัลนะครับประธานในพิธีนะครับ ค่อยๆครับค่อยๆครับนะค่อยๆทยอยเข้าไปนะครับระวังนิดหนึ่ง ยกยกทูปให้สูงนิดหนึ่งนะครับยกทูปให้สูงนิดหนึ่ง นะครับ นะครับพี่น้องนะครับก็วันนี้นะครับสิ่งดีๆครับที่เรา ร่วมจิตร่วมใจกันนะครับวันนี้
ครับเดี๋ยวปล่อยเขาตอกดอกไม้ก็เสร็จเลยนะครับเสร็จเลยเสร็จเลย
ครับผม
ครับ น้องๆนะครับใครอยู่ใกล้ๆพานเขาตอกดอกไม้นะครับเดี๋ยวส่งให้ท่านประธานนะครับ
อ่า อ่า ครับผม ดูแลนะครับทางด้านข้าวตอกดอกไม้นะครับยกมาเลยครับยกมาเลยครับน้อง เพราะว่าพี่น้องประชาชนรับคนที่รักองค์พระเจ้าตากนะครับ มีมากมายนะครับทั่วทั้งประเทศ นะครับ วันนี้พี่ก็มีโอกาสนะครับมาร่วมกันณสถานที่แห่งนี้ครับ กรุงธนบุรี นะครับก็ฝากเรียนเชิญครับ
ด้านข้างๆซ้ายขวานะครับก็มีกระถางธูปนะครับไม่เป็นไรนะครับถ้าไม่
ครับผม
ปักปัก นะครับปักที่กระถางธูปด้านข้างๆได้นะเจ้าค่ะ
ก็ หา
นะครับถ้าหากว่าท่านเจ้าภาพพร้อมแล้วก็โปรยเขาตอกดอกไม้ได้เลยนะครับท่านหันไปดูด้านหลังนะครับคณะสิงโตนะครับมังกรพญานาคนะครับสวยงามมากนะครับ
ขอไปพี่น้อง นะครับ ทีมงาน ความ เพื่อ น้อมสักการะ
เป็นอนุสรณ์นะครับ ขออนุโมทนาบุญนะครับ
องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และลึกถึงพระคุณของพระองค์ท่าน สวยงามครับ ถึงตอนแต่ละคณะครับวันนี้เก้าสีเก้ามงคลนะครับเดินทางมา ตอนนี้ก็เป็นการโปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับ นะครับบรรดาพี่น้องที่มาแล้วนะครับโปรยแล้วออกมาเลยครับ ด้านในจะได้ทำพิธีนะครับวางพานพุ่ม
เดี๋ยวจะได้ทำพิธีวางพานพุ่มต่อไปเลยนะครับเดี๋ยวจะได้ทำพิธีวางพานพุ่มต่อไปเลยเป็นการวางพานพุ่มถวายนะครับ
อ่า ครับผม ขอบคุณคณะสิงโตนะครับทีมงานมังกรเขียวปู่ทองศิษย์เจ้าพ่อเจียวตี่เอี้ยลูกเจ้าฟ้าจุฑามณีศิษย์เอกท้าวมหาพรหมลูกท้าวมหาพรหม นะครับลูกพระโตพรหมรังสีศิษย์หลวงปู่คูณพญานาคา นะครับไล่แต่บรรลุแล้วทีมงานบีสุวรรณโน เสด็จปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับกราบขอบพระคุณมาก นะครับ
ครับ
พี่น้องที่นะครับ โอ้ยทางหน้าข้าวตอกดอกไม้แล้วก็
ครับกราบอนุโมทนาบุญนะครับกับทุกท่านวันนี้นะครับ
อ่า ครับผม
วันนี้นะครับเห็นแล้วน่าปลื้มใจนะครับ ครับตอนนี้ท่านประธานนะครับกำลังโปรยข้าวตอกดอกไม้แล้วนะครับเพื่อความเป็นมงคลนะครับในพิธีการวันนี้เพื่อความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองกับทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมบวงสรวงนะครับนะครับ
ครับผม หลังจากที่นะครับ โปรยข้าวตอกดอกไม้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ จะเข้าสู่ทางด้านนะครับพิธี วางพานพุ่มนะครับอ่า นะครับ ขออนุญาตพี่น้องถอยหลังออกมานิดนะครับถอยหลังออกมานิดนึงครับเดี๋ยว จะได้เข้าสู่ทางด้านพิธีครับ นะครับ
ปัจจัยเหล่านี้ก็ จะเอาไปทำบุญ ก็คือเอาไปสร้างพระอุโบสถของ
ก็กราบขอบพระคุณนะครับพี่น้อง ฝั่งธนบุรีหรือคนทั้งประเทศครับวันนี้ นะครับ ช่วงนี้ครับจะเข้าสู่ทางด้านพิธีครับ วางพานพุ่มเอก เพื่อถวายแด่องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และ นะครับ ขอกราบเรียนเชิญครับท่านดร นะครับ ไกรเสริญโตทับเที่ยง นะครับที่ปรึกษารัฐมนตรีประจำกระทรวงนิติทัศน์ประธานในพิธีครับ ครับวางพานพุ่มนะครับ และนะครับคุณณัฐวัฒน์แซ่ตั้งครับผู้บริหารรีสอร์ทไร่ไดมนุประธานจัดงานครับ
วัดบางน้ำสนเลยครับ เชิญญาติโยมก็สามารถเข้าบูชาได้
เจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่เก็บเสียงช่วยเก็บไมค์ด้วยครับครับ
เยี่ยมนะในวาระปีใหม่
และต่อไปนะครับกราบเรียนเชิญครับคณะกรรมาธิการนะครับติดตามนโยบายผู้ว่ากรุงเทพมหานครครับ นายสันสนะ สุริยโยธินนะครับ และอีกท่านหนึ่งครับกราบเรียนเชิญครับท่านสขจิรเสกวัฒนมงคลครับอดีตประธานสภากรุงเทพมหานครครับกราบเรียนเชิญครับ และท่านต่อไปครับ คุณ พงศพัฒน์นะครับสติคุณครับวิสิทธิ์ นะครับคณะกรรมการติดตามนโยบาย นะครับผู้ว่ากรุงเทพมหานครพร้อมทั้งจ่าสิบเอกสมเกียรติสุภกิจครับเรียนเชิญครับ
ก็ขออนุโมทนานะครับญาติโยมที่มาเช่าบูชา
นะครับและต่อไปครับ
นำไปก็ขอให้
นะครับต้องขอบคุณครับคุณเรืองอุไรแสงสาครนะครับกราบเรียนเชิญครับคุณสิทธิโชคนะครับสุมณีงามครับกราบเรียนเชิญครับ พร้อมทั้งคุณภูมิพัฒน์ สุพิพัฒน์ครับคุณก้อท่าพระกราบเรียนเชิญครับ
เชิญพอญาติโยมนะแวะมาผ่านมาสามารถ แวะมารับน้ำพระพุทธมนต์ได้นะครับผม
เป็นการถวายพานทูปเอกนะครับ
ก็ให้เป็นมงคลนะแวะมาไหนๆก็แวะผ่านมาแล้วก็สามารถ
และ ต่อไปครับกราบเรียนเชิญครับ
รับน้ำพระพุทธมนต์ได้นะฮะ
คุณกิติพงศ์ครับสิริกานนท์ครับคุณปุ้ยเจียวตีครับ คุณปุ้ยเจียวอีครับ พร้อมทั้งคุณสุนิสา ศรีสุวรรณครับหรือพิสาไร่ใดมนุษย์กราบเรียนเชิญครับ ด้านหน้าครับคุณปุ้ย
พยัญชนะจะ
ครับผม
ห้าห้าสิบบาทนะจะมีพระพุทธแล้วก็
นะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเข้าสู่ทางด้านพิธี
ท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
ก็จะมีสีต่างๆให้ เลือกนะครับ คุณโยมชอบสีไหนก็สามารถเลือกบูชาไปได้
นะครับวางพานทูปเงิน นะครับ
เหรียญหลวงปู่ทวดเหรียญหลวงพ่อโสธรแล้วก็ พระเครื่อง
นะครับ คุณเบญจวรรณครับ
สอง
อ่า
ประมาณสองสามนะครับสองสามอย่างให้คุณโยมได้
สายสาขาครับกราบเรียนเชิญครับ
เลือกเช่าบูชาได้ตาม
แล้วก็คุณธีรพรครับพุทธมาเกต
วัตถุประสงค์ ชอบนะ
นะครับกราบเรียนเชิญครับ ร้อยโทสถิตครับ เรืองประสาทนะครับแล้วก็คุณรัชนีครับพุทธเสนครับ
ญาติโยมประสงค์จะแวะมา รับน้ำพระพุทธมนต์นะก็อนุโมทนานะครับ
กราบเรียนเชิญครับ ครับ กราบเรียนเชิญเลยนะครับและ นะครับคุณอนุกูลครับ แบบสุขนันท์นะครับพี่สุกุลสำเล พร้อมทั้งครับคุณสลัน นะครับ นามปริมปรีครับหรือว่าบอร์ดออกไนนะครับกราบเรียนเชิญครับ
ญาติโยมก็สามารถเช่าบูชาผ้ายันแล้วก็ เหรียญวัตถุมงคลหรือว่าตะกรุดเอาไปเป็นของฝากปีใหม่ให้กับญาติพี่น้องหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ทางบ้านที่ไม่ได้มาด้วยนะ
ครับผมปิดท้ายครับเรียนเชิญ
โดยเฉพาะญาติโยมที่อยู่ต่างจังหวัดนะสามารถเช่า
นะครับ อาจารย์จุบาสแก
สิ่งมงคล
นะครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
มงคลนะเอาไปเป็นของฝาก
นะครับเรียนเชิญอาจารย์หนุ่ม นะครับ
เป็น ที่ระลึกให้กับ
กระดุมตกพ้องต้องกราบประทานอภัยด้วยนะครับกราบเรียนเชิญนะครับอาจารย์หนุ่มบุตรสาว
ทางบ้านได้นะหรือเป็นสิ่งมงคลอยู่แล้วนะก็เอา
ถวายสักการะองค์สมเด็จพระเจ้าตาก
สิ่งมงคลกลับไป
นะครับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศพี่น้องชาวฝั่งธนบุรี
ฝากให้กับญาติโยมนะ
กราบขอบคุณผู้ใหญ่ทุกทุกท่านครับเป็นเกียรติอย่างสูง นะครับ
ญาติโยมสามารถเลือก บูชา วัตถุมงคลและนอกจากนั้นยังมี
นะครับ
บริการให้ ปรับปรุงน้ำพระพุทธมนต์ต้อนรับปีใหม่ แล้วก็ให้สิ่งที่ไม่ดีไปกับเก่านะแล้วก็
ทางด้านการสักการะนะครับ
ทำจิตใจให้สงบร่มเย็นต้อนรับปีใหม่ทำสิ่ง เชื่อการ
และ
งามนะครับต้อนรับปีใหม่
นะครับสิงโต
เรื่องทำให้
นะครับตอนนี้จะถวาย
ญาติโยมท่านใดจะเชิญเจิมหน้าผากก็ขอเชิญทาง
นะครับ ทางด้าน
ทางด้านโน้นนะซึ่งจะมีทางด้านครูบาก็จะเจิมหน้าผากให้หรือว่า แถวอาจจะยาวสักนิดหนึ่งนะก็ขอให้ญาติโยมอดทนรอนะ
อ่า ตอนนี้นะครับพี่พี่หมูครับพี่หมูครับ
สาธุกันญาติโยมที่มาฝากของน้ำพุทธมนต์นะครับหายทุกหายโศก
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาต นะครับ อ่านะครับขออนุญาตขอบคุณพี่สหอนะครับ
แรงไม่มีโรคภัยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
นะฮะ ครับแถวครับ
ก็เจริญพรญาติโยมนะสามารถเลือกบูชา ได้ตามที่ญาติโยม
ครับผม
ชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นตะกรุดผ้ายัน เหรียญพระเครื่องวัตถุมงคลต่างๆ
ครับผม เก้าแถวครับแถวละห้าสิบคนครับเก้าแถวนะครับ เก้าแถวครับแถวละห้าสิบคนนะครับ ยืนเลยครับยืนเลยครับเก้าแถวครับด้านหน้าเก้าแถว
บูชาในต้อนรับปีใหม่เนี่ย สามารถนำ มงคล เอาไปเป็นของฝากให้กับ บ้านได้
นะครับเก้าแถวครับเก้าแถวครับแจกทานครับ เพื่อสักการะองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอย่าคิดเป็นอื่น นะครับผู้ใหญ่ที่มาในงานนี้นะครับเราก็ ร่วมกันนะครับอนุโมทนาบุญนะครับทุกทุกท่านเลยนะครับร่วมกันถือว่าถวายให้กับพระองค์ท่านนะครับเราไม่ต้องเบียดกันครับค่อยๆไหลมาเรื่อยๆเก้าแถว ครับผม ท่านสขจิรเสกครับกราบเรียนเชิญท่านครับท่านอยู่ตรงไหน นะครับเพราะว่ากระแสไฟมันก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ ทีมงานของท่านนะครับ เสี่ยป๊อปนะครับคุณท็อปมัตปกอยู่ไหมช่วยดูให้ผมนิดนึง นะครับทีมงานท่านสขจิรเสกนะครับ คุณเผือกอยู่ไหมครับคุณเผือก ท่านสขอยู่ไหม ดูดูให้นิดนึงขออภัยด้วยนะครับนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมา ฮะ เก้าแถวนะครับเรียนเชิญด้วยครับ ผมไม่รู้ท่านอยู่ตรงไหนครับท่านสขจิรเสกวัฒนมงคล นะครับเราจะได้ไปไวนิดนึงนะครับนะครับท่านต้องเบียดกันครับนะครับในนิดนึงขอบคุณพี่สห นะครับง่ายๆครับไปง่ายๆ ด้านบนจะได้โชว์เพื่อถวายพร้อมกันนะครับเราก็ยกมือ นะครับ ตรงนี้นิดนึงแล้วเดี๋ยวผมบอกครับผมขอบคุณคุณปุ้ยครับ ครับผม ท่านสขจิรเสกกราบเรียนเชิญท่านครับผมไม่ทราบท่านอยู่ตรงไหน นะครับทีมงานของท่านนะครับ พี่เผือกดูด้วยนะครับคุณท็อปวัฒนปกอยู่ไหม ผมไม่รู้ท่านอยู่ตรงไหนนะด้านหน้าด้านหลัง นะครับขอประทานอภัยด้วยนะครับ นะครับดูครับดูครับ ท่านสขจิรเสก นะครับ ประสานได้ไหม นะครับดูครับเราไปไวเลยนะครับเราจะไปไวครับนะ อยู่ไหมครับครับผม ว่า ครับผมอ่ะตัวแทนท่านสขจิรเสกกราบขอบพระคุณมากครับนะ เราช่วยกันนะครับเก้าท่านนะครับตรงนี้ สิ่งที่เป็นมงคลขอบคุณช่างภาพนักข่าวครับอย่าคิดเป็นอื่น เราถวายต่อหน้าองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับถือว่าทำทาน หรือว่าให้พี่น้องไปเป็นขวัญถุง เก็บไว้ให้ดีนะครับความเป็นสิริมงคล นะครับเขาบอกว่าเงินซื้อใจไม่ได้ แต่ที่นี่เรามีใจมอบให้กับพระองค์ท่านผู้ใหญ่ทุกคนที่มายืนตรงนี้ใจล้วนๆนะครับอยากให้พี่น้องเป็นขวัญถุง นะครับถวายต่อหน้าพระองค์ท่าน นะครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะครับวันนี้ผมขออนุญาตขอบพระคุณทางด้าน นะครับท่านโหราพราหมณ์นะครับท่านดรสันติ นะครับขจรบุญ พร้อมยกมือนะครับพี่ตุ้มบอกผมนะครับ ครับขออนุญาต อ่า นะครับเราจะไปไวเพราะว่าสิงโตรอโชว์อ้าวครับทยอยเข้ามาครับ อ่า เดินหน้าเข้ามาครับ พร้อมไหมครับ
รถเก๋งรถเครื่องบางทีขับเครื่องไปเหยียบเอาข้าวเพื่อนตายหัว
อ่ะ
เวลามันโกรธมันแค้นมันแกล้งเราขึ้นมานะ ตอนนี้หลวงปู่เมตตาธรรมนะ พลังเมตตาธรรมมานั่งอยู่นี่แล้ว ใครที่จะต่อ
ครับพงศพัฒน์นะครับ คุณวิสิทธิ์ครับและ พี่ตุ้มวกัลยาคุณก้อวัฒนพระ นะครับคุณเรียงอุไรแสงสาครครับคุณภูมิพัฒน์สุทธิพัฒน์ครับ ไหวครับไปให้ไหวครับ ไปให้ไหวครับไปให้ไหวครับ ใครยังไม่ได้เข้ามาครับใครยังไม่ได้เข้ามา ใครยังไม่ได้เข้ามายังไม่ได้เข้ามาครับ ถวายสักการะ นะครับ นะ และเจ้าหน้าที่ผู้นะครับฟังสัญญาณนะครับผมนับสามนะครับ นะ ดังไหมตัวเนี้ย ดังไหมผม เอาดูด้วย ผมนับหนึ่งครับ ทีมงานนะครับผมนับหนึ่ง ผมนับสอง ผมนับสามครับเราสาธุพระพระพันถวายองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อันตัวพ่อชื่อว่าพญาตาก ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชาแต่ศาสนาสมณะพระพุทธโคดม ให้ยืนยง คงท้วนห้าพันปี สมณะการปฏิบัติให้พอสม พอสมณะวิปัสสนาพ่อชื่นชม ถวายบังคมพ่ออยู่คู่กับเจ้า ที่อยู่พ่อพ่ออยู่ คู่กับเจ้า ชาติของเราคงอยู่คู่พระศาสนา พระพุทธศาสนาอยู่ยงคู่คู่พระศาสนาพระศาสนาฝากไว้ให้คู่กัน สาธุสาธุสาธุ เราถวายแด่องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รักบ้านเกิด เรามีเพื่อสัญญาโย
พญานาคาลงนะครับพญานาคา พญานาคาลงนะครับสิงโตเก็บเสาเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการแสดงต่อกันหน้าห้างนะครับ นะครับ นะครับเก็บเสาเลยครับเพราะว่าด้านหลังยังมี ปล่อยให้บารมีหัวโตนะครับจัดไป ลูกเท้าครับลงเลยครับ ไอ้กาลงเลยครับลูกเท้า ลูกเท้ามาหาผมครับ พญานาคาคารวะแล้ว